ป๊าดดอกนี้ไหม ดอกใหญ่เลยครับเนี่ย ดอกตูมงามๆครับเนี่ย แต่สะอ่อนเนาะครับ ดอกเห็ดไหม อื้อดอกสีแหล่ๆซะล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับ สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ที่ สิบห้า เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เข้าป่าเก็บเห็ดแต่เช้าเนาะครับ มาเด้อครับพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันครับนี่ ตอนนี้เวลากะตีห้าแล้วเด้ครับ โอ้ลงรถมามาหอดนี่กับพอเลยครับสองดอกครับ นี่ดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ มามาครับมามาไต่มาซองเอานี่ละ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันหยุดเนาะครับ อื้อหอยทากไหม มันมากินเห็ด ออกอยู่กลางเกี้ยงเลยครับนี่ เห็ดตะไคร่ ช่วงนี้เห็ดอันตะไคร่ก็ออก พอได้เก็บอยู่เนาะครับ ก็บ่ได้มาป่าโดนแล้วบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ส่วนหลายมากอะช่วงวันหยุดเนาะครับ มันคือกินเห็ดดีแท้ฮะ อาหารโปรดนั่นบ่นี่ ดอกนี้เฒ่าแล้วครับ แต่ว่ามันเก่าได้อยู่เด้ พิกัดจังหวัดลำพูนเด้อครับ เก็บเห็ดอยู่จังหวัดลำพูนครับ ผู้อั่นเพิ่นเข้ามาเบิ่งเป็นประจำเพิ่นก็จะรู้จักเนาะครับ ผู้เข้ามาใหม่ก็บ่ทันได้รู้ก็อยู่จังหวัดลำพูนเนาะครับ เห็ดไข่ดอกน้อยครับ ดอกกำลังพ่นดินขึ้นมางามๆครับนี่ พุ่นครับ เห็ดตะไคร้ดอกบานครับนี่ ป๊าดดอกใหญ่อยู่เด้ครับนี่ เดี๋ยวเอาอัน ไม้แห้งออกก่อนเนาะครับ นี่ไหมครับ โอ้ ดอกเดียวปนอิ่มเลยเด้อครับนี่ ขากะใหญ่เด้ครับนี่ ป๊าดพุ่นน่ะ ตาสะออนครับขาเห็ดไหม ดอกกะใหญ่ ขากะใหญ่ ขากะใหญ่เด้ครับนี่ ป๊าดดอกนี้ไหม ดอกใหญ่เลยครับนี่ ป๊าดตาสะออนเนาะครับดอกนี้ไหม อู้เห็ดไข่เฒ่า แต่มันได้อยู่ครับนี่ดอกมันแข็งๆอยู่ ย่างนี่หอมเลยเด้ครับนี่ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่ครับ ดอกงามอยู่เด้ครับนี่ พุ่นครับดอกหนึ่งครับ อยู่อันพุ่มไม้เลยครับนี่ โอ้สองดอกติดเลยตัวนี้ อืมเบิ่งนั่นล่ะครับ ดอกงามๆเลยครับเนี่ย สองดอกติดเลยครับเนี่ย เห็ดตะไคร่ขาว ดอกตูมงามๆครับเนี่ย นี่ครับดอกหนึงครับ ออกอยู่กลางเดินเลยครับเนี่ย เห็ดไข่ดอกงามๆครับ หักเอาโลด มันๆเห็ดดอกบานครับเช้านี่ เห็ดไข่ดอกตูมออกอยู่ข้างโพ้นครับนี่ ข้างโพ้นปวก ดอกนี้มันดอกน้อยครับโพดครับนี่ พกไว้ก่อน แต่ว่าดอกนี้เอาได้ครับ พูนนะครับ ดอกหนึ่งอยู่ทางหน้าพุ่น ดอกเห็ดกับก้อนขี้หินมาคล้ายๆกันแท้ละเนาะ ดอกบ่ใหญ่ดอกครับนี่ คือแม่นเห็ดดินบ่นี่ เห็ดดินครับ ดอกตูมงามๆครับนี่ พุ่นครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกยางงามเลยครับ เห็ดไข่ดอกนี่ อืม ดอกกำลังสีบานตัวนี้ครับ แต่สะอ่อนเนาะครับ ดอกเห็ดไหม อือ ดอกสีแหล่ๆซะล่ะ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกตูมกำลังพ่นดินขึ้นมาครับนี่ กิมเอาคือเก่าครับ ดอกสมีก็ได้ อืม พ่นนี่มันออกดีเด้อครับเนี่ย มายามใดก็ต้องย่างเลาะเบิ่งเนาะครับเนี่ย นี่ครับพ้ออีกแล้วครับ เห็ดไข่ดอกบาน นี่ครับสำหรับผลงานเก็บเห็ดเช้านี้เนาะครับ อืมเบิ่งไหนล่ะครับตาสะออนคักมีแต่ดอกงามๆครับ ตื่นแต่ตีสี่ครึ่งพุ่นเด้นี่ กว่าอั่นสิแต่งตัวออกมาป่าได้ก็ตีห้าพอดีเนาะครับ ตอนนี้มันก็จะเจ็ดโมงแล้วเนาะครับ ผมก็จะกลับแล้วครับ ก็มีคนมาไต่คือกันอยู่เด้ครับบ่แม่นว่ามีแต่ผมมาเนาะครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะครับ ตอนนี้เห็ดมันก็ยังออกอยู่เรื่อยๆเนาะครับ แต่ว่าก็บ่ถึงว่ากับออกหลายนะครับ ก็มีพอได้เก็บอยู่เนาะครับ ครับจั่งใดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดมาไต่มาส่องเอาเนาะครับ กลางเดือนตุลาแล้วครับบัดที่นี้ พู้นละคิดว่าจะฮอดสิ้นเดือนพู้นละครับ หรืออั่นไปฮอดยาวไปฮอดต้นเดือนพฤศจิกาก็บ่รู้ ซุเทื่อมันก็พฤศจิกาก็ยังได้เก็บเห็ดอยู่เดะครับ อากาศหนาวๆนี่เห็ดก็ยังออกอยู่เนาะครับ แต่ส่วนหลายก็จะเป็นแต่เห็ดตะไคเห็ดไคเนี่ยครับ คนเหนือทางนี้เขาเจ้าเอิ้นอั่นเห็ดลมเนาะ บ้านเราเอิ้นก็เห็ดตะไคเห็ดไคนี่ล่ะ ครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ โอ้ยแต่สะออนคักดอกเห็ด